คำถามที่หมอถูกถามบ่อยมากที่สุดเลยก็คือ หมอครับ ผมมีสายตาสั้นแปดร้อยเอียงอีกร้อยกว่าๆทำเลสิกได้ไหมครับ หมอตอบไม่ได้หรอกครับ ด้วยข้อมูลแค่นี้ เพราะว่าหมอจำเป็นจะต้องรู้ว่า แล้วกระจกตาของคุณหนาเท่าไหร่ละครับ ให้นึกง่ายๆ เหมือนเรามีเงิน อยู่ในกระเป๋าสตางค์หนึ่งร้อยบาท แล้วเราจะไปซื้อของ ถ้าเรา ไปซื้อของราคาแปดสิบบาท หรือห้าสิบบาท เราซื้อได้แน่นอน แต่ถ้าเราอยากจะไปซื้อของราคาสองร้อยบาทห้าร้อยบาท มีเงินร้อยเดียวซื้อไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นว่าหมอจะต้องตรวจให้ทราบว่าคุณมีสายตาสั้นหรือเอียงที่ต้องได้รับการแก้ไขด้วยเลสิกเท่าไหร่ แล้วคุณมีความหนาของกระจกตาเท่าไหร่ เมื่อเราทราบข้อมูลสองตัวนี้เราเอามาเปรียบเทียบกัน เมื่อหมอทราบว่าความหนากระจกตาของคุณมีเพียงพอที่จะแก้ไขสายตาผิดปกติของคุณได้ทั้งหมด หมอก็จะบอกว่ายินดีด้วย คุณสามารถทำเลสิกได้ครับ